สวัสดีค่ะ CreamLike นะคะ วันนี้ค่ะครีมจะมาทดสอบร้องเพลงด้วยนี่เลยนะคะ เป็นชุดอัดเพลงค่ะ ของ Franken Recording and Streaming Bundle นั่นเอง ซึ่งในชุดนี้นะคะก็จะมีทั้ง Mic Condenser นะคะ สายไมค์ค่ะ หูฟังนะคะ แล้วก็จะมี Audio Interface รวมไปถึงเขายังแถมโปรแกรมทำเพลงมาให้อีกด้วย โอ้โห ครบเลยค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดีพร้อมทุกอย่าง และยังเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจ เขาไม่ได้ทำอะไรที่ดูมีความหมาย เป็นแค่คนหนึ่งคน หน้าตาก็ธรรมดาค่อนข้างไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามอย่างคนไหน และยังเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ ไม่ไม่สักอย่าง แต่ที่คนนี้เขามีคือความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามอยู่บ้างไหม เพราะคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ หลงรักเธอมานานแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆได้ฟังกันแล้วต้องบอกเลยนะว่าชุดนี้โหมันดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่นี่ขนาดครีมแบบเป็นมือใหม่นะยังรู้สึกว่ามันอัดได้ง่ายนะคะ เพราะอุปกรณ์เขาเนี่ยมีมาให้ครบเลยค่ะ ยังไงใครที่สนใจนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Kimleng Audio นะคะ